ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ Toyota Tiger D4D นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะมือ 2 ปี 02 มีความแข็งแกร่งทนทานค่ะ ใช้งานดีจริงอะไรจริงนะคะ ตอนนี้นะคะราคาย่อมเยาค่ะเพียง 75,000 บาทท่านก็สามารถเป็นเจ้าของรถกันได้แล้วนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซลค่ะ เป็นรถปี 02 ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เครื่องยนต์วิ่งได้ปกติค่ะ คัสซีสวย สภาพสวย ไม่มีผุ ไม่มีชนนะคะ สีสันรอบคันยังบางๆค่ะทุกท่านเลขไมล์ 267,000 กิโลเมตรนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าปรับข้างได้นะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้เลยค่ะ สะดวกสบาย เอกสารมีครบ พร้อมใช้พร้อมขับ ราคาก็ถูกๆนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้รถอยู่แถวบางปะอินจังหวัดอยุธยาค่ะ โทรสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารด้วยตนเองนะคะ ในวันนี้ admin ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ